สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ท่านทนายท่านหนึ่งนั้น ออกมาพูดถึงเรื่องเครื่องดักฟัง แล้วได้ออกมาพูดว่าในลักษณะที่มีการพาดพิงถึงคนที่เป็นเจ้าของเครื่องดักฟังนี้ โดยได้มีการพูดในเชิงลักษณะข่มขู่ใช้เสียงดัง โน้มน้าว ให้คนนั้นหลงเชื่อว่าบุคคลที่กล่าวถึงนั้นเป็นเจ้าของเครื่องดักฟัง แล้วนำไปใส่ไว้เอง โดยครั้งแรก ประเด็นก็จะพุ่งไปที่ตุกติ๊ก ครั้งที่สองเป็นหมอป่า ครั้งที่สามนั้น คนนี้จะโดนหนักหน่อยก็คือทนายโนบิ โดยทั้งที่ทนายคนนี้ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อว่าเป็นใคร แต่ถ้าหากว่าเราได้ฟังกัน ก็คงจะรู้ว่าทนายท่านนี้นั้นหมายถึงใคร และสิ่งที่ท่านบอกว่ารู้ตัวว่าเป็นใคร อย่าร้องละกัน บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับกรรม ยังบอกอีกว่า คนคนนั้นนั้นทำงานด้านกฎหมาย จะเอาเข้าคุกให้ได้ อย่าบอกนะว่าผมไม่รู้ ต้องตอบให้ได้ ว่าบัตรประชาชนของคุณนั้น ไปลงทะเบียนซิมได้อย่างไร มีการโชว์บัตรประชาชนอย่างดีเลยนะคะ แต่มีการปิดหน้าไว้ทำแวบแวบแวมแวมซึ่งสร้างความสนใจกับคนที่อยากรู้ มีการออกมาไลฟ์สดไม่รู้กี่รอบ ในเรื่องของประเด็นเครื่องดักฟังนี้ ยังบอกอีกว่าไม่เกิน 15 วันก็รู้แล้ว ว่าเป็นของใคร แต่พอนักข่าวไปสัมภาษณ์ ก็บอกว่าต้องรอก่อน พูดอึกอักไม่ชัดเจน ไม่เหมือนครั้งที่มีการไลฟ์สด ยังบอกนักข่าวอีกว่าไม่ได้เจาะจงว่าใคร ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร อย่าร้อนตัวกัน ออกมาดิ้นกัน ท่านทนายคะ ขอถามหน่อยว่า จากท่านที่ได้มีการพูดออกไปนั้น คนเขาก็รู้ว่าเป็นใคร การพูดอย่างนี้เหมือนทำให้คนอื่นนั้น เสื่อมเสียชื่อเสียง ที่ได้เอาไปวางไว้เพื่อที่จะไปดักฟังคนคนนั้น ท่านทนายคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่า จากที่ท่านออกมาพูดนั้น ประชาชนที่เขาได้ฟัง เขายังไม่คลายความสงสัย ในเรื่องของเครื่องดักฟังนี้ ว่าเป็นของใคร ยังคงนับวันรอ อย่าปล่อยให้เขานั้นรอเก้อกันนะคะ รีบๆหาตัวเจ้าของเครื่องดักฟังเครื่องนี้ ออกมาแสดงให้สังคมได้รับรู้กัน ว่าคนคนนั้นมันเป็นใคร ไม่น้ำลายนะคะ อย่าเพียงแต่ออกมาไลฟ์สด เอายอดไลค์ยอดแชร์ไปวันๆและอีกประเด็นหนึ่งที่ออกมาพูดถึงทนายโนบิ ที่ว่ามีการสร้างวีรกรรมสร้างไว้ที่อุดร งานนี้ไม่รอดแน่ เจอคุกคุกคุกอย่างเดียว อย่าร้องนะ อย่าร้องทนายโนบิช่วยด้วย บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับพ่อ จากเรื่องตรงนี้ทนายก็รีบเอาออกมาให้ดูหน่อยนะคะว่า ทนายโนบินั้นได้ไปสร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้ อันนี้ก็อย่างเงียบ จากคนที่ได้ฟังและรับข่าวสารจากทนายออกไป ก็เล่นเอาทำให้ทนายโนบินั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนกัน หรือทนายจะบ้าน้ำลายแบบเด็กคนคนหนึ่งที่ชอบเกรียน จนตอนนี้แทบจะเอาตัวไม่รอด ถ้าให้ดีทนายก็ช่วยมันหน่อยนะคะ รู้สึกว่ามันจะโดนไปตั้งหลายคดีเลย ตอนนี้มันก็ยังไม่หายซ่าเลย เผลอๆมันอาจจะโดนคดีต่อจากหมอปลาอีกก็ได้ ช่วยเตือนมันทีนะคะ และที่มันได้ข้อมูลได้มีการออกมาพูดให้ทนายโนบิ ที่ทนายโนบิได้มีการฟ้องมัน ก็เพราะว่า ทนายใช่ไหม เป็นคนที่ส่งข้อมูลมาให้มัน เรื่องลูกความของทนายโนบิ แต่ตอนนี้เห็นเงียบกันเชียว อย่าตีเนียนนะคะ ถึงได้ออกมาไลฟ์สดมั่นใจขนาดนั้น เป็นไงล่ะคะ เงิบไหมล่ะทีนี้ ออกมาพูดให้เขาทีนี้กลับเงียบทำไมไม่เอาออกมาต่อล่ะคะ ซึ่งจากประเด็นนี้นะคะ ทนายโนบิก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว โดยทนายโนบิได้บอกว่า
มีคนถามมามากเลยเรื่อง
อืม
เครื่อง GPS นะครับต้องบอกว่า
อืม
ยืนยันผ่านทางช่องของทางพี่ตั้มผู้ก่อการดีแล้วก็ช่องของทนายโนบิช่วยด้วยนะครับ
ฮะฮะ ฮะ
ฝาก FC นะครับผมยืนยันชัดเป้าจะพูดพาดพิงจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
อืม
เครื่องก็ดีซิมการ์ดก็ดี ไม่ใช่ของผมแน่นอนครับ
เดี๋ยวหาว่าร้อนตัวอีก
นะอันเนี้ย
อืม
มีคนถามว่ามีคนชี้เป้ามาที่ผมดังนั้นก็ตอบขอ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าได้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 
อนุญาตใช้พื้นที่อันมีค่าของพี่ตั้มในการชี้แจงนะครับ
ฮะ <laughs>
นะฮะแล้วก็พี่สาวผมก็ไม่ได้ร้อนตัวพี่ชายผมก็ไม่ได้ร้อนตัวนะครับ แต่ที่ทุกคนต้องออกมาพูดก็อย่างที่ FC ถามไงใช่ไหม
อืมเขาอยากรู้เราก็ตอบ
ใช่ของหมอปลาไหมใช่ของพี่น้ำฟ้าไหมใช่ของทนายโนบิไหมเพราะว่ามีบางคนบางท่านพยายามจะสื่อ
อืม อืม
FC บางช่องพยายามจะสื่อเชื่อมโยงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับอย่าไปคาดคะเน
ชี้โยงชี้โยง อืม
อย่าไปคิดกันเอง
ความจริงก็คือความจริง
ความจริงก็คือความจริงเดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่
ครูปรีชาบอกไว้
รอทางเจ้าหน้าที่
เออ
จรวด
<laughs> จรวด
ตำรวจ
จรวด นะ
นะรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็
อืม ใช่
ทางท่านทนายเจ้าของสำนวน
นวล
ท่านออกมาแถลงข่าวนะ
อืมเดี๋ยวก็รู้
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับได้รู้กันทั่วราชอาณาจักรยันต่างประเทศดาวอังคารดาวนาเมกดาวพลูโตจักรวาลเนี้ยได้รู้หมดแน่
<laughs> ดาวนาเมก ต้องไปคุยกับเอกที่คุยกันถึงดาวนาเมกด้วยนะเอก
นะครับ ได้รู้หมดแน่เรื่องนี้นะครับไม่ต้อง
อืมใช่ใช่ เพราะมันต้องปรากฏอยู่แล้วล่ะนะ
ใช่ นะครับเป็นสิ่งที่เราปรารถนามานานเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ส่วนใครที่จะสร้างคอนเทนต์มั่วๆชี้นำให้เป็นทางนู้นเนี่ยคุณก็นะแต่เชื่อว่า FC ทางกลุ่มเนี้ยคือเขาไม่เชื่อหรอกพวกนี้น้ำลายนะ
แต่ขออย่างหนึ่งนะครับไหว้นะครับกราบขอร้องงามๆเลยนะครับกราบขอร้องงามๆ
อืม
ถ้าเกิดว่า รู้แล้วว่าเป็นของใครขอร้องนะครับ อย่าเงียบครับ
อืม
ผมกราบเลยครับกราบเลยว่าถ้ารู้แล้วอย่าเงียบ
อ่า ต้องเงียบสิครับเดี๋ยวหน้าแตก
เฮ้ยไม่ได้ครับต้องดำเนินคดีครับและก็ดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ
หน้าแตก อืม เดี๋ยวหน้าแตกไม่ได้
นะ ออกมาแถลงเลยว่า ซิมการ์ดเป็นของใคร
อืม
ลงทะเบียนชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร
อื ม
จดทะเบียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ มีการโทรเข้าเครื่องนี้ด้วยหมายเลขอะไรบ้าง
อืม
และในระหว่างที่โทรเข้าเนี่ยใช้การโทรไปกี่นาที
อื ม
นะครับมันจะได้รู้ว่าเฮ้ยตกลงแล้วมันเป็นเครื่อง GPS หรือเครื่องดักฟังถ้าคุณใช้ดักฟังมันต้องมีการโทรเข้ากี่นาทีโทรเข้าด้วยเบอร์อะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่
กราบ แทบเท้าผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ออกมาชี้แจงเยอะๆเนี่ย ช่วยอธิบายให้สังคมทราบนิดนึงนะครับขอร้อง
เงียบงานนี้เงียบเชื่อผมเนี่ย
ถ้าเกิดรู้แล้วว่าเป็นของใครอย่าเงียบนะครับ
มันเงียบเชื่อผม
นะฮะอย่าเงียบนะ ขอให้มาพูดเปล่าเปล่าเปล่าเหมือนครั้งแรกที่ท่าน
อ่า
ออกมาพูดออกมาเอาบัตรประจำตัวประชาชนมาโชว์วิบวับวิบวับวิบวับนะอย่างกับแพ้วิบวับวิบวับวิบวับอย่างเงี้ย
โอ้โห ก็พวกนี้เขาอยู่ในกะลาเขาไม่รู้อะไรว่าเวลาพูดอะไรไปแล้วเนี่ยคือพูดแบบเพ้อเจ้อคนเพ้อเจ้อก็คือเพ้อเจ้อคือจะพูดไปเรื่อย
แต่ เมื่อวานผมได้รับฟังคำแถลงข่าว
อืม อ่า
จากสื่อ
อืม
แต่ว่า ท่านก็แจ้งแค่ว่าผมไม่ได้บอกนะว่าผม
เป็นของไทยอะไรเงี้ย
เป็นของใคร
เริ่มแล้วใช่ไหม เริ่มเริ่มแบบเริ่มเป็นคนดีแล้ว
ตอนนี้ สื่อก็เลยถามว่าเอ้าแล้ววันนั้นที่ออกมาพูดออกมาชี้แจงผ่านทางช่องทางโซเชียลต่างๆเนี่ยอ้าวไหนตอนนั้นบอกว่ารู้แล้ว
อืม อืม
อ้าวตกลงยังไงกันแน่คือกลายเป็นว่าคนคนเดียวพูดสองครั้งเนี่ย
โอ้มันเป็น
ไม่เหมือนกันหรือว่าคนเราพูดความจริง
ใช่เขาเป็นอย่างนั้น
กี่ครั้งไม่ต้องเหมือนกันก็ได้
ไม่ต้องตรงหรอกเออไม่ต้องเหมือนกันหรอกโถตะกะแบบนี้อืม
ตายแล้ว ตายแล้วแล้วคนที่เขา คือเขาไม่พูดก็จริงนะแต่ว่าสังคมหรือว่า FC ข้างใคร
อืม อ่า
เขาก็ต้องมโนคิดไปต่างๆนานา
ใช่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 
แล้วคนที่เขาถูกพาดพิงคนที่เขาถูกมโนนึกถึงน่ะ
อืม
ความรู้สึกเขาจะอยู่ยังไง
อืมก็นั่นแหละเขา ประมาณว่าเขาไม่สนใจใครหรอกนะก็
หรือเพียงเพราะว่าเขาไม่โต้ตอบอะไรคุณหรือ
ใช่
เพียงเพราะว่าเขาไม่โต้ตอบหรือเพียงแค่ว่าเขานิ่งเฉยคุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้อย่างนั้นหรอ
อืม อื มไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ทำไม่ได้โนบิเขาบอกมาเอาไปหนึ่ง
คือ
กรัม
ผมมอง
<laughs> เอาไปหนึ่งกรัม
ว่าอันนี้ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับไม่รู้ว่าใครจะรู้สึกว่าผิดถูกเป็นดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ
ฮะ อืม อืม
แต่ผมมองว่า คนเราเนี่ย คำพูดร้อยคำพูด
ใช่
มันไม่สู้หนึ่งลงมือทำพี่ตั้ม
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วความจริงคนเราพูดอะไรนะ พูดทุกครั้งเราไม่จำเป็นต้องจำว่าเราพูดอะไร
อืม
เราพูดความจริงกี่ครั้ง ถ้าเป็นความจริง
มันจะเหมือนเดิมไหม
เราไม่ต้องจำมันจะพูดออกมามันก็เหมือนเดิม
อ
เช่น
ืม
GPS เนี่ยซิมเนี่ยไม่ใช่ของผมผมพูดกี่ครั้งพูดร้อยครั้ง
อ๋อ
ผมก็กล้าพูด
ใช่ครับ
นะครับ